พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องผัวเมียอีกแล้วเหมือนเดิมผัวเมียค่ะ เรื่องนี้บ่ได้เกิดจากอิหยังเลย เกิดจากผู้ชายบ่ฮู้จักพอแล้วก็แม่หญิงยังฮักเขาอยู่ เหตุเริ่มต้นจากผู้ชายนี่เว้ากับแม่หญิงในเกมแล้วผู้หญิงที่เป็นเมียนี่จับได้ คันพอจับได้แล้วแล้ว ผัวก็มีการอ่าตอนแรกบ่ได้เลือกเมีย ตอนหลังมาขออ่าคืนดี คืนดีแล้วแล้วเหมือนสิดีขึ้นก็บ่ดีขึ้นแล้วบัดนี้ก็จับได้อีก ผัวก็เลยบอกว่าเอ้ามึงก็ลองเฮ็ดคือกูอะ ไปมีคนอื่นเบิ่งสิได้เข้าใจความรู้สึกของกูบ้างอิหยังประมาณนี้เนาะเสร็จแล้ว เมียก็เลยได้ไปบอกกับผู้ชายใน TikTok แล้วก็เลยบอกให้ผู้ชายใน TikTok นี่บอกผัวว่ามีอิหยังกันแล้ว แล้วทีนี้ผัวก็เลยกลับมาคืนดี มาคืนดีกับเมียใหม่แล้วก็อ่าไปหย่าแก้เคล็ด แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันใหม่อีกเที่ยหนึ่ง หลังจากนั้น เหมือนว่าเหตุการณ์จะดีขึ้น แต่ก็ไม่ดีขึ้น แล้วผู้ชายได้มีอาการกลับไปคุยกับ อ่าบ่ได้กลับไปคุย หมายถึงว่าไปคุยกับแม่หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งอายุ สิบแปด ปีเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านแห่งหนึ่ง ก็ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน โดยผู้ชายตอนนี้ก็คือว่าเลือกฝ่ายหญิงที่เป็นเด็กเสิร์ฟ ตอนแรกบอกว่าสิเลือกเมีย อ่า หลังจากนั้น ก็ กลับไปใหม่ไปคุยกับเมียคนอื่นใหม่แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายมากกว่าแปดครั้ง ประมาณแปดครั้ง สาเหตุที่ผู้ชายยอมอยู่ฟังจากที่แม่หญิงเว้าแล้วผู้ชายยอมอยู่เพราะว่าต้องการให้แม่หญิง ที่เป็นเมียเนี่ย ซอยผ่อนงวดรถให้หมด เออพอผ่อนงวดรถหมดแล้วก็มีสิทธิ์สิไปไสก็ได้เบิ่งติล่ะความคิดคนเฮามันคิดได้ส่ำนี้แค่นั้นบ่แต่ถามว่าแม่หญิงเป็นหยังคือยังให้อภัย แม่นอยู่ในช่วงแรกๆที่ว่าคุณคบกันในช่วงปีแรกเขาดูแล take care คุณดี แต่ช่วงปีหลังๆเขาก็ไม่ take care คุณเขาก็มีผู้หญิงคนอื่นเรื่อยๆ แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าเขาสิเลือกคุณเพราะเขาฮักคุณล่ะ แล้ว วันว่าคุณรู้ว่าอยู่แล้วว่างวดรถเนี่ย เขาต้องการหลอกใช้เว้าง่ายๆว่าเขาต้องการหลอกใช้ ที่เขามาแต่งที่เขามาคบด้วยที่เขามาคืนดี เพราะว่าเขาต้องการหลอกใช้ตามความคิดของหนูนะ แล้วหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเขาก็ไปอยู่กับผู้หญิงที่เขาชอบ และเขาอาจจะบ่ได้หยุดที่คนนี้หรอก เพราะว่าเขาคงจะไปเรื่อยๆ เพราะว่าผู้ชายแบบนี้มันไม่รู้จักพอ เออถ้าเว้าตามความจริงผู้ชายแบบนี้มันบ่ได้รู้จักพอ ผู้หญิงอ่ะ สมควรที่จะเดินออกมาตั้งแต่ครั้งแรกที่จับได้แล้ว ตั้งแต่มันบ่แคร์มันบอกว่าให้ไปลองคบคนอื่นดู แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาบ่ได้ฮักคุณล่ะ คุณเป็นหยังคือต้องยินยอมที่สิอยู่นำล่ะ เอ่อ เบิ่งเบิ่งไปแล้วก็บ่ได้มีหยังก็แค่ว่าแม่หญิงฮักเขาแรงแล้วก็ยอมเขา แต่ว่าผู้ชายนี่มันบ่ได้ฮักตั้งแต่ทีแรกคิดว่านะ มันแค่ต้องการผลประโยชน์เมื่อได้ผลประโยชน์ครบถ้วนแล้วมันต้องการจะไป แต่ผู้หญิงไม่ยินยอม ตอนนี้ผู้หญิงมาร้องสื่อเพื่อต้องการฟ้องผู้ชาย เพราะผู้ชายเป็นคนท้า อ้าว ฟ้องผู้ชายบัดนี้ว่าอยากให้แบบว่าบ่อยากอยากให้ผู้ชายได้ทุกสิ่งทุกอย่างไป คือเว้าง่ายๆแม่หญิงคล้ายๆว่าเจ็บแค้นว่าผู้ชายคนนั้นสิไป เอ่อ ได้รถได้เรือได้หยังไปเสวยสุขกับแม่หญิงคนใหม่ก็เลยมาแจ้งในความคิดของข้อยก็เลยมาฟ้อง แล้วฟ้องยังไงก็ช่างมันก็ได้เป็นสินสมรส แต่คุณฟ้องได้อีกอย่างหนึ่งก็คือฟ้องชู้ เรียกร้องค่าเสียหาย แต่ถามว่าคุณฟ้องชนะแล้ว คุณจะได้ค่าเสียหายจริงไหม คุณเอาเวลานั้นหย่าให้มัน แล้วก็แบ่งสินสมรสกันให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ซะ แม่นอยู่ว่าคุณบ่อยากเสียอิหยังเลยบ่อยากให้อิหยังมันไป แล้วถามว่า แล้วถามว่าคุณมาเรียกร้องแบบนี้มันบ่ได้เบิ่งว่าคุณเป็นคนฉลาดเลยนะ ถ้าคุณฉลาดจริงคุณควรจะเลิกตั้งแต่งวดแรกแล้ว จดทะเบียนสมรสเลิกก็คือเลิกไปเลย เออ สินสมรสก็แบ่งกันมันสิไปมีผู้ใดก็เรื่องของมัน เข้าเริ่มต้นใหม่เดินหน้าใหม่เผลอๆผัวใหม่อาจจะแซ่บกว่าผัวเก่าก็ได้ อันนี้เราก็เว้ากันในฐานะแม่หญิงนำกันเนาะพี่น้อง เว้ย เบิ่งแล้วข้อยก็อลเวงปวดหัว